สวัสดีค่ะ แม่หมอแอมมี่จาก Ammyทาโร่ต์ดวงดาวนะคะ วันนี้จะทำนายดวงสำหรับเดือนธันวาคมกันค่ะ ใช้ไพ่ที่ทำนายก็คือเป็นไพ่ Prisma Vision Tarot นะคะ ไพ่ Romance Angel แล้วก็ Mystical Lenormand ค่ะ เริ่มจากการทำนายของคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพและโชคลาภค่ะ และในด้านความรักนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพและโชคลาภนะคะ ถ้าในเรื่องการงานค่ะ ดูเหมือนว่า จะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์ค่อนข้างอู้ฟู่ทีเดียว ทั้งในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ มีงานเข้ามาเยอะยอดขายปังๆนะคะ มีเงินค่อนข้างดี การเงินรุ่งเรืองมากในช่วงนี้ ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็อาจจะเป็นในลักษณะว่า มีค่าใช้จ่ายเข้าไปเกี่ยวกับภาษีสังคมด้วยเยอะด้วยเช่นกันค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินเข้ามาแต่ว่าเรายังต้องบริหารการเงินอย่างดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือมีค่าใช้จ่ายพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องความรักนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบคนที่ใช่เร็วๆนี้ด้วย ไพ่เมจิเชียนหมายถึงการที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกับคนเยอะแยะจำนวนมากนะคะ อาจจะมีโอกาสที่ได้เจอคนที่ถูกใจจากหนึ่งในนั้น จากหนึ่งในคนคุยที่เราคุยด้วยค่ะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้รู้สึกว่าจะกินดื่มค่อนข้างบ่อย สังสรรค์บ่อยนะคะ ให้ระวังในเรื่องของ ความดันไขมันน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ ช่วงนี้อุดมสมบูรณ์มากเป็นพิเศษเลยเนี่ย ถ้าจะเห็นได้จากไพ่9ถ้วยมาด้วยนะคะ 9ถ้วยแล้วก็อัศวินถ้วยนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะต้องระวังเกี่ยวกับอาหารการกินเนาะ แล้วก็ทานน้ำให้มากๆด้วยนะคะ ระวังภาวะบวมน้ำด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าทานน้ำมากเกินไปนะคะ ส่วนในเรื่องโชคลาภค่ะ แม่หมอมองว่าอาจจะเป็นโชคลาภที่ได้มาจากการทำบุญให้กับผู้หญิง การทำบุญให้กับ โลงศพก็ได้นะคะ เราสามารถไปทำบุญ เสริมดวง แล้วก็ใช้เลขหน้าไพ่ ซึ่งจากเลขหน้าไพ่เนี่ยทั้ง2อันออกมาตรงกันเลย ก็คือเลข8นะ ยังไงก็สามารถใช้เลข8ในการเสี่ยงโชคได้ค่ะ